นั่นนั้นพระสิรินั้นเป็นเรื่องของความงดงาม ความสง่างามของพระเจ้า และพระสิริเป็นแก่นแท้ของการทรงสถิต เราต้องมาถึงแก่นแท้ของการทรงสถิตในระดับพระสิริ ไม่ใช่แค่ในระดับการเจิม ในระดับหน้าต่อหน้า พระสิริของพระเจ้าคือทั้งหมดที่พระองค์เป็นและทั้งหมดที่พระองค์ทำ เหมือนคนเล่นกระดานโต้คลื่นนะพี่น้องเขาไปด้วยคลื่น เขาล้อไปกับคลื่นคลื่นไปทางไหนเราไปทางนั้นเราก็พลิ้วตัวไปตามนั้น นมัสการในมิติพระสิริมีกำลังเพิ่มขึ้นเป็นมิติของการพักสงบ และมีความง่ายดาย ในการทำสิ่งต่างๆผู้เขียนฮีบรูจึงบอกว่าเพราะฉะนั้น ขอให้เราพยายามเข้าสู่ การหยุดพักนั้นคือการพักสงบ ระดับพระสิริคือระดับของการนิ่งสงบ การพักสงบอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เหมือนอาดัมอาวาที่สวนเอเดนไม่ต้องกระวนกระวายอะไรเลย แต่พอบาปเข้ามา เราเปลือยกายเราอับอายมากเลยเราต้องไปซ่อนตัวดีกว่าเดี๋ยวพระเจ้ามาพระเจ้าก็มาหาเขาทุกทุกวันนะ แต่เขาไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะเขาอยู่ในมิติของการเชื่อมต่อในพระสิริของพระองค์ไง ถ้าพี่น้องเข้าใจหลักพระสิริ พี่น้องจะทำหลายอย่างมีความสุข มีความสบาย เมื่อเราดำเนินไปในพระในระดับของพระสิริเรื่อยๆเฮ้ยเราเปลี่ยนไปนะบางครั้งคนข้างๆว่าเฮ้ยคุณเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ บางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะว่าเขากำลังดำเนินอยู่ในมิติของพระสิริไง นั่นพระสิรินั้นทำให้เราฉายแสงด้วยความสว่างของฟ้าสวรรค์ พระสิรินั้นเพิ่มพูนคำพยานและอิทธิพลชีวิตของเรา พระสิริจะดึงดูดผู้คนมาหาเรา ในอิสยาห์เนี่ยพูดถึงว่า ให้เราลุกขึ้นฉายแสงเพราะความสว่างของเจ้ามาแล้วและพระสิริของพระจะขึ้นมาเหนือเจ้าเพราะว่าดูเถิดความมืดจะคุมแผ่นดินโลกและความมืดทึบคุมชนชาติทั้งหลายแต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้าและเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างไสวของเจ้า